Darling I โทรหาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว I จะขายทุกอย่าง แล้วเราจะอยู่ด้วยกัน พ่อ I จะโอนเงินเข้าที่บัญชี you นะ
อ๋อ
โอเคไหม
โอเคโอเค
you ลองเช็คโทรศัพท์ดูว่าเงินเข้าหรือยัง
บัญชีไอเลยใช่ไหม
Yeah. ส่วนเงินเดือน I you เก็บไว้เลยนะ เดี๋ยว I ให้ you เป็นคนดูแลเงิน I เอง
ได้เลย darling เงินเข้าพอดีเลยอยู่ ป๊าด
ให้เรากับลูกได้อยู่ด้วยกันไง อืม ดีไหม
อ่ะค่าเงินบ้านอยู่นี่คือมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไง ทุกอย่างที่ I มี I ขายที่บ้านหมดเลย เพื่อมาอยู่กับ you ไง เราจะมีลูกด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อืม
I love you นะ
I ก็ love you ค่ะ darling ฮัลโหล นิ่มใช่ปะต้นน้ำนะ เออ แกเป็นเซลล์ขายรถ บี เอ็ม ใช่ปะพอดีว่าฉันได้ผัวรวยอยากอยากได้รถใหม่เอาแบบตัวท็อปดีสุดแพงสุดไปเลย อืม ได้ได้ได้ แกเตรียมมาส่งที่บ้านฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้ เอกสารเอกสารการพงการผ่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาคุยกันที่บ้านนะจ๊ะ ได้จ้ะ thank you นะเพื่อน love you จุ๊บจุ๊บอากาศดีดีเนาะอ๋อ darling เขาลืมบอก darling เลยค่ะว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเพิ่งโทรไปหาเพื่อนเขา
อืม
ที่เป็นเซลล์ขายรถ บี เอ็ม เออคือ I ว่ามันต้องมีรถไงเพราะเราจะได้ไปไหนมาไหนสะดวก
อืม
อืม I โทรสั่งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ I อ่ะจะให้เพื่อนเอามาให้ที่บ้านเงินสดเลยจ้ะ
เงินสดเลยเหรอ
อืมแต่ว่า I อ่ะอยากได้รถไปตลาดอีกสักคันนึงอ่ะกระบะก็ได้อยู่
จะดีเหรอ
ดีสิเงินเยอะแยะใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดหรอกซื้อๆไปเถอะเนอะ
อืม ชิว
โอ้ I love you สวยจังเลย
หลังนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวดาริงเอาโทรศัพท์มาก่อนสิลืมโทรนะเขาเลยอ่ะฮัลโหลค่ะพี่อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวรออยู่หน้าบ้านเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะดาริงเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
โอเคจ้ะ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
มาดูบ้านใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ที่นัดดูบ้านไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหลังนี้ใช่ไหมคะที่หนูติดต่อไว้อะค่ะ
ครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่คะพี่
ครับหลังนี้เลยครับราคา แปดจุดสอง ล้านบาทครับ
โหแค่นี้เอง darling งั้นซื้อเงินสดไปเลยเนาะซื้อเงินสดเลยค่ะพี่
โอ้ดีเลยครับงั้นรบกวนเชิญทำเอกสารซื้อขายที่ออฟฟิศนะครับ ผม
ได้ค่ะไปค่ะ darling บ้านหนูสวยที่สุดเลยค่ะ
ครับ เชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ
นี่เลยครับครับตรงนี้ครับ
ได้ค่ะตรงนี้นะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยนะคะ
ครับ
darling เดี๋ยว darling ไปรอไออยู่ที่รถก่อนนะเดี๋ยวไอตามไปนะจ๊ะ
โอเค
น่ารักที่สุด พี่คะพี่คะหนูมีเรื่องรบกวนนิดนึงค่ะเอกสารทั้งหมดเนี่ยรบกวนไม่ต้องส่งไปที่ทำงานหนูนะคะเดี๋ยวให้ส่งไปที่บ้านแม่หนูละกัน ส่วนที่อยู่นู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวหนูไลน์บอกพี่ทีนึงนะคะ
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับ
รบกวนหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ลาละค่ะ
ฮัลโหลเจ ไม่รู้ตรงนี้ใช่หรือเปล่า พี่ตาม location มา เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกันนะ ที่นี่เปล่าวะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
พี่เอฟเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่เอฟเพื่อนเจเนาะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเจอะคะพี่
อืมเดี๋ยวเจเดี๋ยวตามมา พอดีพี่ตาม location มา
อืม
อ๋อแล้ววันนี้มาทำอะไรกันเหรอ
วันนี้ล่ะค่ะพี่บอกเลยว่าจัดหนักค่ะพี่อยากได้อะไรอะพี่บอกหนูได้เลยนะเต็มที่
โอเค
เข้ามา
ยึดบ้านอ่ะ ไหนบอกว่าซื้อเงินสดไง ทั้งบ้านทั้งรถเขาบอกว่าไม่ได้จ่ายค่างวดรถมาสามเดือน ทำอย่างนี้กับไอได้ไง
you พูดอะไรของ you อ่ะ I ก็จ่ายเงินสดไงทั้งบ้านทั้งรถเลย เงินที่ you ให้ I มาน่ะ I ก็จ่ายไปเรียบร้อยหมดแล้วใครโทรมาโทรมาอำ you หรือเปล่า you อย่ามามั่วพูดแบบนี้หมายความว่าไงไม่เชื่อใจ I เหรอ
อยู่ตั้งหาก อยู่ตั้งหาก
ไม่อ่ะ
อย่ามาแถเอาโทรศัพท์มานี่
ไม่
เอาบัญชีมาดู
I ไม่ให้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เอามา
อย่ามายุ่งกับ I
Daddy Daddy หยุด
เสียแรงที่ไอไว้ใจอยู่ ไป ลูก
ก็ฉันเป็นแบบนี้แล้วจะทำไมอยากโง่ให้ฉันดูแลทุกอย่างตั้งแต่แรกเองไอ้ฝรั่งหน้าโง่ ทำยังไงดีเนี่ยพี่ธนาคารมายึดบ้านยึดรถหมดแล้ว ไอ้ฝรั่งหน้าโง่อะมันก็ไม่มีเงินมาจ่ายแล้ว ได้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  งั้นพี่มารับฉันนะฉันจะรอ จ้ะจ้ะจ้ะ ฮัลโหลจ้าพี่เอส
พี่อยู่หน้าบ้านให้ฝรั่งอะนะ
จ้าจ้า
รีบมา อะไรที่มีค่าเก็บมาให้หมดเลยนะ แล้วหนีไปอยู่ด้วยกัน
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเอาไปให้หมดเลยจ้ะไม่ต้องกลัวแค่นี้นะ
เมลิ หาพ่อลูก วันนี้อยู่กับพ่อที่นี่นะลูก อาจจะลำบากหน่อยนะ อดทนนะ
แม่หมามีไปไหนครับแดดดี้
แม่ก็ทิ้งเราไปแล้วลูก อยู่ด้วยกันสองคนนี่แหละ
ไอ้เด็กคนนี้มันร้องเพลงเพราะเว้ยหน้าปั้นชิบหายเลย เจ๋งอะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพี่มีนามบัตรนะ ถ้าเกิดอยากมีเพลงอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะเดี๋ยวโทรหาพี่ตามนามบัตรนี้เลยนะ ยังไงก็ไปคิดดูเดี๋ยวโทรหาพี่นะโอเคโชคดีน้อง
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ สนุกไหมลูก หิวไหมลูก
ไม่ครับ
เอาวะ เพื่อลูก
อืมอืมอืม อืม ได้โอเคโอเค ใครโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่ ผม สนใจจะไปอยู่ค่ายกับพี่ครับ
อ้าวเหลือน้องเฮ้ยเจ๋งว่ะโอเค เดี๋ยวพี่จะส่ง location ของสตูดิโอไปให้นะเดี๋ยวยังไงรีบเข้ามาหาพี่เลยมาคุยกันโอเคไหม โอเคโอเคโอเคครับครับครับ ดีจังเลยไหมเข้าท่าเลยไอ้เด็กคนนี้เนี่ย กูจะปั้นแม่งให้เป็นดาวดวงใหม่ที่ดึงดังเลยคอยดูเชื่อ จริง โอ้ยหาแดกด่าเฮ้ยห่างๆอยู่โทรศัพท์กูโอ้ยเอา
ไป เดี๋ยวพ่อพาไปร้องเพลง ไป ไปแล้วไป สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับอ้าวมาติน โอเคมาถึงละ
ด้วยนะครับพี่
เฮ้ยได้ได้ได้ยินดียินดีต้อนรับเลย
สตูดิโอสวยมากเลย
เออ น่ารักเลยน้องน้องเมริกอ่าที่วันนั้นจำได้หล่อเหมือนกันเนี่ยหล่อเหมือนพ่อเลย
นี่ เมริก
เฮ้ยเดี๋ยว ลุงจะ ปั้นให้เป็นนักร้องดังมีชื่อเสียงเลย คอยดู รับรองเจ๋งแน่นอน
ไปลูกออกมาละอ้ำกัน
อัลบั้มเฮ้ยลุงจะบอกอัลบั้มโอ้ยอัลบั้มโอเค
อ๋อเหรอ อัลบั้มอัลบั้ม
รับรองลุงจะจัดให้เต็มให้หนักรับรองว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ดวงใหม่ที่ มีความโดดเด่นพุ่งแรงแซงทางโค้งแน่นอน
เออ
เจ๋งเป้งเก้งกระโดดสองตัวให้
โอ้โห
ทำไงดีวะเนี่ย พี่เอส เงินใกล้จะหมดแล้วอะพี่พี่ไปหาทำงานได้ไหม
ไม่ เงินเยอะแยะ หมดได้ไง
โอ้โห พูดมาได้ว่าเงินเยอะแยะก็พี่อะเอไออะซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะไปหมดรถก็เหมือนกันจะแต่งอะไรกันนักกันหนาไม่เข้าใจ
แค่นี้บ่น เบื่อเว้ย ไม่อยู่แล้ว
เออ
น่าเบื่อ
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไอ้ผัวเฮงซวย
ไม่อยู่แล้วหาเมียใหม่
ไม่ต้องอยู่ ไปเลย
เบื่อ
โถ่เว้ยไอ้ผัวเฮงซวยมึงจะไปไหนก็ไป เอ้า พี่มาตินผัวเก่ากูนี่หว่า เงินก็จะหมด ไอเอสผัวก็ไม่ได้เรื่อง ไปง้อคืนดีผัวดีกว่า <laughs> อย่างน้อยๆอ่ะ มันก็ต้องเห็นใจมันลูกมันบ้างเหรอวะ มันก็คงอยากให้ลูกมันมีแม่เนอะ <laughs> ไปขอคืนดีมันดีกว่า เอาวะ
<laughs> ชอบ พูดได้
ที่นี่เหรอมั้ง มาติน มาติน มาติน
เป็นไปอยากหัวมาตินวะใครมันมาตินไอ้อย่างโวยวายวะเฮ้ยมีอะไรวะเนี่ยใครวะ
มาติน
มีธุระอะไรครับ
ฉันมาหามาตินนะคะ มาตินที่เป็นนักร้องอะค่ะ อยู่ที่นี่ไหม
มาหามันทำไมเป็นอะไรไอ้มาตินอะ
ฉันเป็นแม่ของลูกมาติน มีธุระพอไหม
ฮะ คนที่มันทิ้งลูกทิ้งผัวไปเนี่ยนะแล้วก็หอบเงินไปอยู่กับชายอื่นนี่นะไปปล้นเปื้อชายอื่นยังไม่น่ากลับมาถามหามันอีกคิดได้ไงวะผู้หญิงอย่างเงี้ยแม่งเลวได้ใจจริงๆสัวคักทุย
มาติน
เฮ้ยเงียบกลับไปเลยมันไม่มีหรอกไอ้เมาตรงมาตินนี่เนี่ย
มาติน
ไปออกไปได้แล้วไม่มีไม่มีไม่อยู่
มาติน
โถ่เอ้ย
แม่เล็กคิดถึงมามีไหมลูก
ครับคิดถึงครับ มามีทิ้งหนูกับ daddy ทำไม
มามีไม่ได้ทิ้งหนูนะลูก มามีไปเที่ยว เนี่ยวันนี้มามีจะมารับหนูกลับบ้าน กลับบ้านกับมามีเนาะ
เมริก มานี่ ไปเล่นตรงนู้นก่อนลูก มาทำไม ทำกับ I ขนาดนี้ you จะกล้ากลับมาหา I อยู่เหรอ ตอนนี้ I กับลูกอยู่สบายแล้ว ไม่มี you I กับลูกก็อยู่กันแบบ happy ตอนนี้ I กับลูกอ่ะ ก็มีพี่ๆเขาคอยดูแลอยู่ อย่ามายุ่งกับ I มีแต่ you คนเดียวที่มาคอยสูบเลือดสูบเนื้อ
ไอขอโทษ
I I ไม่เคยมีตังค์เหลือ
ไอจะไม่ทำอีกแล้ว
ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับ I แล้ว
ยู ไอขอโทษยู ไอจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว มาเต้น ไอ้ฝรั่งเองซวยนั่นมันลูกสาวคุณนะเว้ยเฮ้ย
ฮะ เป็นไงไอ้บอกอยู่แล้วเวรกรรมมีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่มาทางไหนไปทางนั้นไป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 เอาแต่บอกกูสู้ได้เลย ไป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 